ฟังฟังอย่างนี้
ยังเหรอ แล้วหนูต้องเดินตอนไหนอะ พี่บอล ฮัลโหล
เออ หลวงพี่ตายแล้วแต่งตัวมาเที่ยว
พี่บ้าอะไรล่ะแหมคุยกันแป๊บๆนี่ลากออกมาจนได้นะ แหมให้เขาถอดแคดิแกนออกด้วย
ลากอะไรของแกฮะ
อ้าวแม่
นี่คือเพื่อนสมัยเรียน
แม่อะไรตักล่ะ
ฮะไม่ใช่แม่ป้อมจะบ้าเลยไง เอ้าไปไหนเนี่ย
มาส่งเพื่อน
เออเอากลับไปเลยดีแล้วแกอันตราย มานี่
เพื่อนเธอนี่คุยเก่งเหลือเกินพูดไม่หยุดเลยเนี่ยฉันชอบชอบสเปคแบบเนี้ย
เธอมานี่
เพื่อนหรือพี่
อะไรฮะ
เพื่อนหนูหรือพี่คะ
พี่อะพูดไม่หยุด ฝนจะตกปะเนี่ยวันนี้ฟ้าร้องเลยเนี่ยฮะแก
แกพาฉันมาที่ไหนเนี่ย
ฮะ
นี่ฟรัง อ้าวแกเงียบทำไมแกไม่ตอบฉันล่ะ
ก็แกบอกให้ฉันฟังก็ฟังอยู่เนี่ย
เฮ้ย นี่เธอจะบ้าเหรอฉันเรียกชื่อเธอเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเขาชื่อฟัง
พอเป็นหมอเยอะเนี่ยมัวอยู่ในคนไข้ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้ไปไม่ได้ relax อ่ะเนี่ยนานๆแล้วมา hang out สักทีนึงอ่ะเอางี้ดีกว่าแล้วเป็นหมออะไรกันบ้างเนี่ยเจอเคสอะไรกันมาบ้าง
ที่ฉันเคยเจอเคสเลยนะเคสกันน้ำจ้ะ
เคสกันน้ำ
ของฉันนี่หนักมากเลยดูไม่ได้เลยอะ
เออ อะไรอ่ะ
เคสกันเสือกเคสกันเสือก
อ๋อเหรอ แล้วเธอล่ะ
เคสกันกระแทก
มีสามเคสคนละแสน จะบ้าเหรอเธอเธอหมออะไรนะฟัง
ฉันหมอลำ
หมอลำตุ๊ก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 
เออยากละ
พอแล้วพอแล้วลูก
หมด หมดวงการวงการแพทย์สั่นสะเทือน
เอางี้ดีกว่าวันนี้ร้านเนี้ยคือร้านอะไรคะเนี่ยใครพามาอีแจ๊สซี่
ฮะ ก็นี่ไงที่นี่เขาบอกว่าผู้ชายนี่โอ้โห สุดๆไปเลยอะ
สุดๆยังไง
ที่เนี่ย บาร์โฮส
นี่แล้วแกมาเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วแกไม่ใจแตกเหรอวะ
อะไรนะใจแตก
เออ
ก็ไม่นะ แต่คนขายอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย
นี่เดี๋ยวได้เวลาเดี๋ยวเขาก็มาผู้จัดการร้านใช่ไหม
เออ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวสวัสดีครับ
ค่ะ
เอ่อประธานโทษนะฮะอันนี้ใช่แก๊งคุณหมอใช่ไหมครับ
ใช่ที่จองไว้อะ
ใช่ค่ะ
ที่จะมาดูโชว์ร้านผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีโชว์อะไรบ้างคะเนี่ย
โอ้มีโชว์หลากหลายครับ
โชว์รูมมีไหม
โชว์รูมเดี๋ยวจัดรถสวยๆแล้วมาโชว์ มันไม่มีไม่ไม่ใช่โชว์รูมรถแบบนั้นนะครับ
อ๋อ
แบบดู
ดูโชว์
entertain อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากดูโชว์ปิงปองอ่ะ
โชว์ฮะ
โชว์ปิงปอง
โชว์ปิงปอง
อืม
พ่นออกมาป้องป้องป้องโชว์แบบนั้นไม่มีครับร้านเราไม่มีครับ
ปองอ่ะเออ ทำไมอ่ะ
ร้าน
ไปตลกกับเขา
ร้านเรานี่โชว์แบบว่า entertain ครับ
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชายครับ
มีโชเล่ไหม
โชเล่อืมอ่าอะไรของมึงเนี่ย ไม่มีครับโชเล่ก็ไม่มี
แต่ผู้ชายจมูกใหญ่ๆฉันชอบ
โอ้เดี๋ยวดูเด็กๆของเราก่อน
อ่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยจะคัดลูกครึ่งหมดเลยใช่ไหมเด็กไทยนี่ไม่เอาเลยเหรอ
เป็นลูกครึ่งทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้ดีแล้ว
มีไทยฟิลิปปินส์ไทยสิงคโปร์ไทยเวียดนามอะไรมีหมดเลยครับ
อยากได้แบบไทยเดนมาร์กเอามาสักแพ็คหนึ่งที่ สีเขียวอ่ะ
ทำไมฮะร่างกายต้องการแคลเซียมเหรอครับ
หยอกหยอกเล่นแต่อยากอยากเห็นมากเลยอ่ะ
ที่นม ถ้าอย่างนั้นเชิญนั่งตรงนี้ครับด้านนี้เลยครับดูโชว์จะได้เห็นชัดๆเชิญเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่าเชิญเลยครับได้เลยดีเลยครับอย่าง
นั่ง
อ่า
เงี้ยดูโชว์ชัดแจ๋วเลยเรียกว่าเป็นชั้น ringside เลยดีกว่าเอ่อเห็นชัดไหมครับ
ผิดเรื่องผิดอะสิใช่ใช่
ตรงนี้ครับตรงนี้ดีกว่าครับถ้าพร้อมจะดูโชว์ของเราแล้วสายตาทุกท่านจับจ้องมาที่ด้านหน้าเวที
ว้าว
เมธาบาร์โฮสแห่งนี้ขอนำเสนอลูกครึ่งไทยเยอรมันครับ
พี่หลุย
อ่าเนี่ยเนี่ย พี่ขา
ครับ
บอกเขาด้วยสวนลุมอยู่แถวตรงนู้นนะคะ นี่มาลำไทยเก๊กอะไรคะเนี่ย
เขาไม่ได้มาลำไทยเก๊กครับ
กายภาพบำบัดเหรอคะ
อืมกายภาพที่ไหนฮะนี่เขากำลังโชว์สรีระเรือนร่างของเขาให้หมุนกันทั่วรอบสามร้อยหกสิบองศา
คิดว่าพวกฉันไม่รู้เนี่ยมาโกหกหลอกลวงกันเนี่ยบอกว่าจะดูแบบเด็กบาร์โฮสเต้นเนี่ยอะไรเอาลิงมาใส่บูทเนี่ย
สวัสดีฮะพี่ฮะ
ชื่ออะไรอ่ะ
มาร์เก็ต
ฮะ
มาร์เก็ต
ลูกครึ่งอะไรอ่ะ
อ่า looking เยอรมัน looking เยอรมัน คือ ผมพูดไทยไม่ค่อย
อีดอกลูกกิ้งซะแล้ว
ไม่ไม่ค่อยแข็งแรงครับ
ชื่อมาแกะ
มาร์เก็ตครับ
เฮ้ยนี่สเปคแกเลยไม่ใช่เหรอ
ฮะ
สเปคแกเลยไม่ใช่เหรอ
อือหือฉันเองก็บอกเลยนะว่า รับไม่ได้อ่ะ
เอางี้นะให้ร้อยดื่มจูบปากเพื่อนฉันจูบปากเพื่อนฉัน
โอ้ได้เลยครับ
เดี๋ยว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  จริงเหรอจะทำจริงเหรอเราเป็นสาย entertain นะเราไม่ได้ขนาดนั้นนะ
ก็ก็ผมอยากได้เงินนะครับ
ฮะ
ผมเก็บเงินไปบวชให้พ่อแม่ครับ
แล้วอย่าไปพูดที่ไหนถ้าทำแล้วเนี่ยเด็กผมทำแล้วเนี่ยกับลูกค้าแล้วอย่าไปบอกใครที่ไหนนะฮะเพราะผม entertain แบบนี้ด้วย
พวกฉันกินเงียบพวกฉันต้องมีฉันเป็นแพทย์เป็นหมอค่ะ
จริงๆผมผมแค่ให้ดูโชว์อย่างเดียวเอางี้แล้วกันฮะก่อนจะไปเริ่มตรงนู้นเดี๋ยวจะแหมข้ามหน้าข้ามตาไปเริ่มจากคนนี้ก่อนเลยครับ
เบื่อ เบื่อ
สั่งอาหารอะไรมากินครับเคี้ยวอะไรอยู่เนี่ยครับ
คุณนี่ คุณ
ไม่ชอบเลยผมส่งอะไรเหม็นๆไปให้
ส่งอะไรน่ารักน่ารัก
ส่งอะไรแมนๆไปให้เนี่ย
ไอ้นี่ถ้าถ้าเขาเป็นลูกครึ่งแบบลูกครึ่งจริงอะอยากดูเขาแบบร้องเพลงฝรั่งสากลไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยแบบที่เขาเต้นเมื่อกี้ได้ไหม
อ๋อ ร้องเพลงด้วย sing song ไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วย เต็ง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 
เกินอยู่อา my love love me the from have to me the fire
เต้าเต้าเต้า
I have to me the wrong me the me the from hit me the fire
ตาตาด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 า
คุณลองฟังดูลองฟังดู
แฮ
have วันนี้เดวันนี้เด
ดาดาดา
แหบดีเดย์
นี่คุณกรี๊ดจนแบบว่าช็อกไปเลยเหรอฮะเนี่ย
โอ้โหนี่เขาใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรกลิ่นเหมือนถังขยะเปียกเลยเนี่ย
เราก็ว่า
ลูกค้าช่างอ่ำเอางี้แล้วกันถ้าคนนี้
เพื่อนฉันไม่ชอบอ่ะ
ถ้าไม่ถูกอกถูกใจคนนี้
ฟังโอเคไม่ฟังแก
ฟังแล้วเธอชอบไหมเนี่ยฟังแบบเนี้ย
เอาเลยค่ะเอาก่อนเลยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ไหมฮะ มีทีเด็ดอีกท่านหนึ่งครับน้องออสซี่ นับหนึ่งนับสองนับสามเปิดตาดูโชว์ครับ
เง่เง่เง่
สวยงาม และนี่คือตัวเด็ดของในร้านเรานะครับปรบมือครับ นี่คือออสซี่ทีเด็ดของทางร้าน
ดังใหญ่แล้วตอนนี้ดังใหญ่แล้ว
คนนี้แหละครับออสซี่ที่เดี๋ยวนี้เจ้านายใช้ไปเดินตลาดแล้วไม่ไปแล้วอะ บอกไปไม่ได้แล้วครับเจ้านาย
โอ้โหเดินห้างทุกวันเคยไม่เคยไปเดินซื้อของซื้อของนะเดี๋ยวผิวเสีย
ไปเดินซื้อของ
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะดูดิอาบน้ำแร่แช่กำมะถันทุกวัน
โอ้คนคนไม่ใช่หมา
นี่สวยงามมากอ่าอ่ะคุณไปยืนด้วยประกบคู่เลย
โอเคไหม
นี่ดีที่สุดแล้วเหรอคะ
นี่โชคดีนะยังไม่ได้สั่งอะไรกินนะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยกูจะได้วิ่งออกนอกร้านได้ ไม่ต้องเช็คบิลด้วย
โอเค
Where are you from?
ฟิลิปปินส์
How long have you been here?
นานแล้วครับนานแล้วครับ
Work here? What does it mean? Can you explain?
อ่ามันมันบันเทินเราดีเต้เธอเราเรา มีประเดิมเราบันเส้ง
คุยได้เลยครับ
อ่า
แต่ไปประเดิมเราเธอหนึ่งต้นหอมต้นหอม
ครับ
กุศลธรรมากุศลธรรมา
คือเวียนหัวเขาเขาแพ้แพ้ผัก
อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เคยอยู่บาร์โฮสต้นหอมมาก่อน
ออกของต้นหอม
อ่าต้นหอม
อ๋อ
ต้นหอม
ทำไมกูไม่รู้เลย
ต้นหอมแต่ก่อนเคยแต่ก่อนเป็นร้อยร้อยร้อยไม่ใช่ร้อยดิ้งนะผม
ได้กี่ดิ้ง
ร้อยเป๊ก
อ๋อเป็นเป๊กแก้วเล็กๆสัตว์ขยันพูดซะด้วย
ครับผมร้อยเป๊กเล็กๆครับ
พี่เมธา
ฮะ
ฉันอุตส่าห์เอาคลิปอะที่ร้านของพี่เมธามาเปิดเพื่อนฉันดู
เอาเอา
ที่อาบน้ำคู่กันแล้วแบบผู้ชายกับผู้ชายนัวเนียกันน่ะ
ตายแล้วคุณแอบมาแล้วไปถ่ายคลิปเด็กๆผมไว้
เขาแชร์กันนะ
ไม่ได้ละถ้าอย่างนี้ต้องโชว์ทีเด็ดแล้ว
ครับ
ออสซี่ก็รณกรด้วยโชว์กันแบบเต็มที่เลยแล้วกัน
อ๋อได้ครับ
ไปออสลุย
music มา
ถ่ายคลิปได้นะฮะถ้าจากถ่ายนะ โอเคโอเค โอเค
เอาเอา
เฮ้ย ทุกคนอยู่ในความสงบนะครับหยุดนิ่งเลย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
นั่งลงเลยนั่งลงเอามือกุมหัว
อะไรครับ
นั่งลงเลยผมได้รับแจ้งมาจากตมนะครับว่าที่นี่นะฮะ มีชาวต่างดาวอยู่
ต่างชาติ ต่างด้าว
หน้าอย่างนี้ต่างดาวชัดๆต่างดาวชัดๆ
เอ่อ
ผมจะเล่นทีคุณให้ไปผม
คุณเป็นใครฮะ
ผมเป็นตำรวจครับ
เฮ้ย
เขาบอกรับแจ้งมาจากตมอีกที
คุณยังพอเชื่อได้
ครับ
ชุดคุณอะให้ไอ้นั่นอะใช่หรือเปล่าตำรวจอะ
คนนี้ใช่ฮะช่วยเหลือประชาชนมาเยอะแล้วคนนี้
สอนอไหนคะเนี่ย
เอาแล้วไงเอาแล้วไง ผมอยู่สถานีหัวหินครับ
รถไฟหรือเปล่า
อ๋อตำรวจรถไฟฮะ วาย
เยี่ยมพี่เน่งเยี่ยม
สารวัตรครับเด็กของผมเนี่ยเป็นลูกครึ่งทุกคนนะครับไม่มีต่างดาวต่างด้าวอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ
จริงไหมเนี่ย
จริงครับเมียนครับเมียนครับ
เมียนเมียน
เมียนพระ
งูบ้านคุณนี่เรียกอะไร
ปัวครับ
ปัว
ปัว
แล้วท้องอ่ะ
ปัวครับ
งูกัดท้อง
ปัวจากปัวครับ
งูกัดท้องจนหัวโน
ปัวจากปัวกระบาลปัวครับ
เฮ้ย น่าต่างด้าวเลยชัดๆเลย
เขาคงไปจำลูกค้ามาแหละครับ
สวัสดีแม่โอบงปะโอนกุ๊บกุ๊บคะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นไง ชัวร์เลยคุณผมปิดด่านแล้วตอนนี้ตอนนี้เขาปิดด่านคุณลักลอบเข้ามาได้ยังไง
ผมมานานแล้วครับ
มานานแล้ว
ครับผมมาโตที่นี่แหละครับเมืองไทยเลยครับ
ผมจะจับพวกคุณคุณอ่ะคุณต่างด้าวด้วยเปล่า
เปล่าครับผมนวดแผนโบราณที่
แล้วคุณมาอนาจารด้วย
พูดหน่อยพูดหน่อย พูดหน่อยไม่ใช่ไอ้นั่นอ่ะพูดหน่อย พูดซะหน่อยเอออะไรก็ได้พูดซะหน่อย
นี่เขาช่วยเหลือประชาชนมาแล้ว
โอ้ยทำแต่งานไม่มีเวลาโกนหนวดโกนเขาเลย
จับเลย ตำรวจจับเลย
อ้าวมึงไม่ใช่ตำรวจ โอ้ยชิบหาย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ